Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ ชาเลนจ์กินน้ำทั้งวันนะคะ และ ชาเลนจ์นี้ เริ่มที่ตีห้าครึ่งค่ะทุกคนค่ะ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยทำไมมันต้องเช้าขนาดนี้รู้ไหมคะทุกคนก็เพราะว่านี่เลยค่ะ ตัวการทำให้เราตื่นเช้าขนาดนี้นะคะ
ทำไม
ไม่ต้องงงนะคะทุกคนค่ะว่าพี่อั๋นแต่งตัวแบบนี้ทำไมดูแปลกๆไป จริงๆแล้วพี่อั๋นแบบชอบใส่เสื้อรัดรูปค่ะทุกคน
จะบ้าเหรอ
<laughs> เรากำลังไปแถวแถวสนามบินค่ะทุกคนไปเฝ้าพี่อั๋นปั่นจักรยานนะคะ ทุกคนค่ะนี่ นี่ก็คือชุดปั่นจักรยานแบบนี้ เช้านี้นะคะ น้ำแรกที่เราจะกินนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวช่วยในการให้เราตาสว่างขึ้นมานะคะ กาแฟดำนั่นเอง พี่อั๋นทำ ชาเลนจ์นี้ด้วยกันไหม
แต่โถง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวเลยเหรอ
กินน้ำทั้งวัน
โทษนี่คือทำได้
ยากอยู่นะ
นี่นะคะ กาแฟคนละกระป๋องค่ะ ไหนชนหน่อยชนชนชน นี่ โหตื่นเลย เปลี่ยนเป็นอะไรอะ
ตื่น
ต่อน้ำสองเลยค่ะทุกคน นี่ น้ำเปล่าค่ะ เปิดให้ผมหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะพี่อั๋นไป ลงไปปั่นจักรยานได้แล้ว
เดี๋ยวน้ำสามจะมาละ
อะไร
น้ำเหงื่อ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างหน่อยนะคะ ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศค่ะ โอ้โห ข้างนอกสว่างมาก นี่บรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะ เตรียมรถจักรยานอยู่นะคะ พร้อมไหม
สุดๆ
<laughs> เดี๋ยวเรารอพี่อั๋นปั่นจักรยานเสร็จนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปดูกันว่าต่อไปเราจะไปหาน้ำอะไรกินไป ย้ายที่แล้วค่ะทุกคนมานั่งรอพี่อั๋นข้างในโดมนะคะ ตอนนี้แปดโมงจะครึ่งแล้วค่ะ ทุกคนแปดโมงยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่อั๋นยังไม่มา ทุกคนคิดดูดิปั่นตั้งแต่หกโมงจนถึงแปดโมงครึ่งอ่ะ แล้วเราอยู่กับน้ำแค่ขวดเดียวอ่ะทุกคนคือน้ำจะหมดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะหิวข้าวมาก นั่น นั่น พี่อั๋นมาแล้วค่ะ ทุกคนหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวก็ต้องกิน
กินข้าว
กินน้ำสิ
จะหมดขวดแล้วอ่ะ กินน้ำเก่งนะ
เก่งก็มันกินได้แค่นี้ไงไม่ต้องเก่งก็ต้องกินนะอ่าเดี๋ยวไปหาให้ เป็นน้ำพิเศษ
ฮะ น้ำพิเศษคืออะไร
กินแล้วอิ่มด้วยเหมือนกินข้าวเลย
ใช่หรอ
เออ
ไปเอามาเลยตอนนี้หิวข้าวมากเลย
โอเค
อะไรอ่ะ น้ำเนี่ยเหรอ
ใช่
น้ำอะไร
ก็น้ำที่บอกไงกินแทนข้าวได้
บอกทุกคนก่อนนะคะ กินน้ำเดย์ของเราวันนี้เนี่ย เป็นการ challenge กินน้ำทั้งวัน แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นน้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่สิก็กินกาแฟตั้งแต่เช้าแล้วนี่
เออใช่ และอันนี้คือ
อ่าฮะ น้ำถั่วปั่นสี่สี
อะไรอวดอวดปั่นอะไรนะ
ถั่วถั่ว
อะไรนะ ย้ายที่ค่ะทุกคน ถั่วปั่น
สี่สี
สี่สีทำไมต้องสี่สีอะสีอะไรบ้างม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ใช่ คำแรกจะงงๆหน่อยคำที่สองจะงงกว่าเดิมอีกเฮ้ยไม่ใช่
เหมือนไวตามิลแบบมีกากเยอะๆอ่ะ อุ้ยแต่มันกากเยอะมากเลยอ่ะ
เพราะว่าอย่างนมถั่วเหลืองอ่ะเขาทำเสร็จเขาเอากากออกแต่เนี้ยปั่นทั้งเม็ดเลย
อืม กินน้ำก็อิ่มได้ อ่ะ เชิญเลยค่ะ
ไม่ใช่ทางใช่ไหม
น้ำหมดแล้วอะทุกคน ถั่วปั่นก็กินไม่ได้ เราจะไปหาที่อื่นกันค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปหาน้ำอันต่อไป ตามหาจนเจอค่ะทุกคนค่ะ หิวข้าวมาก แล้วเราก็เจอน้ำร้านนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
ชานมไข่มุก
โอ้ยก็ไม่กินถั่วปั่นแล้วไม่งั้นจะได้ไม่หิว
ไม่ไหวอะชานมไข่มุกดีกว่า ไปค่ะ อ๋อ สั่งด้านนี้ <laughs> ไม่น่าละไม่มีเมนู อันนี้คือหนึ่งแถมหนึ่งเหรอคะ มีหนึ่งแถมหนึ่งเอาอันนี้กับอันนี้ค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราสั่งอะไรมาบ้างค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคนหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมสด อันนี้ก็เป็นชานมค่ะ นี
เดี๋ยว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 
่ อะไร
หลอดมันใหญ่นี่
ก็หลอดชานมไข่มุกไง
เออมันก็ต้องดูดไข่มุกติดขึ้นมาด้วยดิ
ก็มันถือว่าอยู่ในน้ำไหม
ไม่ถืออ้าวเรามีตัวช่วย
อะไรอ่ะ
หลอดเล็กดูดไข่มุกจะได้ไม่ติด
อืม ยัดเข้าไป <laughs> อืม
ฮะซ้อนหลอด
เคี้ยวน้ำแข็งก็ยังดี อืม มันดูดไม่ขึ้นอ่ะทุกคน ไข่มุกมันติดขึ้นมา ต้องดูดบนๆค่ะทุกคน
แล้วเมื่อกี้กินอะไรเข้าไปอ่ะ
นมสด
อร่อยไหม
อร่อย แต่ถ้ามันอร่อยกว่านี้เพราะว่ามันต้องมีไข่มุก เฮ้ย อันนี้ดูดง่าย อันนี้ดูดง่าย ทุกคนค่ะดูนี่นะคะ เนี่ย ไข่มุกอะมันอยู่ข้างล่างแล้ว มันก็ <laughs>
แต่มากินนี่มันกินยากกินเย็นอะไรขนาดนั้น
ดูดไม่ขึ้นใช่ปะ
เนื้อไข่มุกมันฝังไปในหลอดแล้วอะ
ใช่มันดูดไม่ขึ้น
ลำบากลำบากกินเถอะ
ใช่เหรอ
เอากินเถอะ
กินบนๆก็ได้ แบบซื่อสัตย์ไงซื่อสัตย์ไม่ดูดไข่มุกไปค่ะไปหาร้านต่อไปดีกว่า
ไปเดี๋ยวพาไปหาอะไรกินอร่อยอร่อย
พาไปอีกแล้วเหรอ
ใช่ไม่ต้องหาเองหรอก
ถั่วปั่นอีกปะเนี่ย
อืมไม่ใช่แล้วอันนี้ดี
เหรอ
ใช่
โอเคไปเดี๋ยวพี่อั๋นจะพาเราไปหาน้ำอร่อยอร่อยกินใช่ไหม
ใช่
โอเคไปค่ะ
เดี๋ยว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 ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงอะไร
ร้านที่จะซื้อของอร่อยให้กิน
ร้านนี้เหรอ
ใช่ร้านนี้แหละ เดี๋ยวไปหยิบให้แป๊บหนึ่ง เห็นว่ายังหิวด้วย
จ่ายตังค์นี่ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยอะไรน้ำผลไม้ปั่นเหรอ
ใช่เป็นน้ำผลไม้
อะไรนะคะ อกไก่ปั่น เอาตังค์แบงค์ร้อยคืน <laughs>
<laughs>
ต้องเขย่าบ้างหรือกินได้เลยโอ้ยนี่คือเศษไก่เหรอ
เขย่าเขย่าเขย่า ใช่ที่เห็นข้างล่างนี่คือเศษ เอาจริงๆไม่เคยกินเหมือนกัน ไม่กล้า สู้ๆนะ
เฮ้ย ไม่กินไม่หิวแล้วยอมอดตายก็ได้อะ
เฮ้ยซื้อมาแล้วสักครั้งในชีวิต เนี่ย
อร่อย อร่อย
อ่า
เฮ้ย แต่มันก็มีกลิ่นแบบคาวๆไก่นิดนึงนะแต่ว่ามันมันกินได้มันอร่อยอ่ะมันอร่อยมันอร่อยอุ้ยอิ่มเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนจุกอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยจุกจริงอันนี้จุกจริงแบบ
เอาจริงๆมันเป็นเอ่อน้ำนักกล้าม
จริงเหรอ
ใช่ ใครที่กินเวย์ไม่ได้เขากินอันนี้กัน
อกไก่ทำพิษค่ะทุกคนเข้มข้นมากหิวน้ำมากไม่ไหวแล้ว เรามาเดินตามหาน้ำเปล่านะคะทุกคนค่ะและไหนๆวันนี้เราก็กินน้ำทั้งวันแล้วใช่ไหมคะจะลองกินอันนี้สักครั้งหนึ่ง นี่ น้ำแร่เอเวียงน้ำแร่ธรรมชาติขวดละ สี่สิบสองบาทไปค่ะไปจ่ายตังค์กันเรามาดูกันว่ารสชาติจะเหมือนน้ำแร่ปกติหรือเปล่า นี่ค่ะจ่ายตังค์แล้วนะคะทุกคนค่ะ อืม เคยกินเอเวียงไหม
ไม่เคย
ชิมไหม
ก่อนน้ำแร่สิบบาทบ้านเราดีๆนี่เองอะ นี่ซื้อเท่าไหร่นะ
ก็ สี่สิบสองบาท
ค่าเครื่องบินค่าเรือค่ารถบรรทุกขนส่ง
มาจากไหนเนี่ย อันนี้คือน้ำแร่ฝรั่งเศสค่ะทุกคนไปตามหาน้ำร้านต่อไปกันดีกว่า เฮ้ยทำไรอะทำไรอะทำไรอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อขนมไง
ซื้อขนมมาได้ไง
ทำไมไม่ได้อะ
เอาก็บอกว่าจะกินน้ำด้วยกันไง
มาบอกกินด้วยเล่นๆเฉยๆพูดตอนไหนพูดตอนไหนว่าจะกินด้วย
ต้นคลิปไง ตอนแรกเลยบอกว่าจะกินน้ำด้วยกันวันนี้จะลองดูทำ challenge นี้ด้วยกันไหม
แต่โถง่ายนิดเดียว กินได้ทำไม
กินไม่ได้
อยากกินเลยดิ
ใช่ อ่าถ้าพี่อันกินได้งั้นเรากินได้ด้วย
อยากกินได้
กินได้ใช่ไหม
แต่ว่าต้องทำภารกิจก่อนเดี๋ยวจะไปสั่งน้ำผลไม้รวม แล้วเดี๋ยวให้ทายว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างถ้าทายถูกหมด ชิ้นนี้รางวัล เฮ้ย ไปจ้ะ
อืม
ซึ่งเมนูที่เราจะเอามาท้าแจ่มใสนะครับคือเมนูนี้ Orange Country ประกอบด้วยส้มแอปเปิลเขียวสับปะรดและแครอท ไม่ได้กินนะพายอ่ะบอกเลย
ไหน
อ่ะมาแล้วความท้าทาย
อะไร
น้ำผลไม้ปั่นสี่ชนิด
อ่ะฮะ
ให้ทายว่าข้างในมีอะไรบ้างสี่ชนิด
ทายหมดเลยสี่อัน
สี่อันอย่างน้อยก็รู้ไปแล้วอันหนึ่งอ่ะ
ส้ม
เออ
อ่ะได้เดี๋ยวขอชิมก่อนลิ้นเทพๆอย่างผมเนี่ยนะครับ มีหลักฐานปะเนี่ยว่าในนี้มีอะไรบ้าง
มีถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนรู้หมดแล้วตอนนี้เหลือแจ่มใสเท่านั้นที่ไม่รู้
แครอท ส้มแครอท
ก็ถูกไปแล้วสองอันแล้ว
แครอทด้วยเหรอ
ใช่
สับปะรด
ถูก
ฮะ
เหลืออีกอันหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ ฝรั่งอ่ะ
ฝรั่ง
ถูกปะฮะ
เอาไปเลย
จริงเหรอ
ใช่เอาไปเลย ผิด
อ้าว นึกว่าจะได้กินแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าสีถูกแล้วอันสุดท้ายอ่ะ
เอาไม่ใช่ฝรั่งเหรอหอมฝรั่งอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เขียวเขียวเหมือนกัน
ก็กลิ่นฝรั่งเนี่ย
ข้างนอกเขียวเหมือนกันข้างในสีขาวเหมือนกันเลยเหมือนฝรั่งเลย
อะไรวะข้างนอกเขียวข้างในขาวพุทรา
โอ้ยใครก็เอามาใส่น้ำระดับนี้การพุทรา
แอปเปิลเหรอแอปเปิลสีเขียวข้างนอกสีเขียวข้างในขาว
ใช่แอปเปิลเขียว
โอ้โหใครจะไปทายถูกอ่ะ
ก็ไม่อยากให้กินอยู่แล้ววันนี้ก็จะได้ทำ challenge ให้สำเร็จ มืดพอดีกลับบ้านนอน
อืมมืดพอดีเลยอ่ะทุกคนค่ะแก้วนี้ก็ทั้งคืนแล้วกันโอมแต่อกไก่คือแบบอิ่มอ่ะอิ่มยันมืดอ่ะบอกเลยคือแบบ
โอ้โหกินตั้งแต่กลางวัน
พี่อันถามว่าแบบเธอไม่หิวบ้างหรอคือถ้าหิวเราต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเพื่อจะกินน้ำให้ทุกคนดูใช่ปะคะแต่นี่คือไม่หิวเลยอะทุกคนคือแบบอกไก่นี่คือช่วยเราได้สุดๆไปเลยดีกว่าถั่วปั่นเยอะเลยกินน้ำทั้งวันนะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเราก็อยู่ได้โดยที่เราไม่ต้องกินข้าวก็ได้เพราะเรามีถั่วปั่นไก่ปั่นดีกว่า แล้วก็น้ำพวกนี้ช่วยเราได้จริงๆค่ะทุกคนกลับบ้านไปก็น่าจะปวดฉี่มากๆเพราะว่าระหว่างวันก็คือปวดฉี่จนแบบเข้าห้องน้ำไม่รู้กี่รอบ
ลุกฉี่ทั้งคืนอะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย